ค่ะสวัสดี FC แฟนช่องทุกคนนะคะมื้อนี้นนทิยากับสิภาพพ่อแม่พี่น้อง FC ไปตามหาแม่วันนะคะ แม่วันเพิ่นเป็นคนดวงดีเป็นคนมีเส้นนะคะ ถูกปีที่แล้วปี65ถูกทั้งปีนะคะ ปีนี้ก็ถูกนะคะงวดที่ผ่านมานี่ก็ถูก70ตรงตรง07นะคะ07ตรงตรง งวดนี้เพิ่นกับฝันแล้วจะเป็นตัวใดไปส้มน้ำกันเลยค่ะ
หันถือบ่หลายถือ20
ถือวัน
บาท
แม่นเพิ่นนั่น เพิ่นฝันว่าพระธุดงค์เพิ่นมา
อืม
บัดอันนี้เพิ่นมาเพิ่นว่าสิมา700องค์ว่าซั่น
มาเฮียน อื
เพิ่นสิมาบิณฑบาตเพิ่นแล้วก็เลย
อืม
ม
อุ้มบาตรมา ก็เลยพากันตีอยู่ตี 700กับ0770นี่ล่ะ
เอ้า
งวดบางหัน
คือเป็นตะถือกหลายแท้
บัดนี้เลย จักจังใดบัดนี้เลขผู้อื่นก็มาครับก็เลยบ่ได้หลายทั้งผู้ขายก็บ่ค่อยมา
อ๋อ
อื
ไก่เฮาแหม
ม
ผู้ขายคืออยู่บ้านอื่นหมดเนาะ
จ้า
โทษซื้อน้ำเขาเจ้าซื้อ
บ้านนี้บ่มีคนขาย
บ้านนี้มีอยู่ แต่ว่ามีหน่อยๆอยู่กลุ่มนั้นล่ะเขาขาย
จ้า
บัดนี้ ก็เลยคิดว่า งวดน้ำเฮานี่ คันมันออก จังฝันนี่ก็คิดว่ามันสิ มีแปดมีเจ็ดมันสิเป็น8 7 7 8มันจังไดก็บ่จัก
อันงวดนี้แม่
เพราะว่าฝันมาได้ดอกกระเจียวไหม
อืม
ได้ดอกกระเจียวเต็มกำมือ
จ้า
ฝันว่าได้ งวดนี้
เอาแต่คันฝันว่าได้สิบ่ได้บ่แม่
จังว่า ฝันว่าได้จะเก่าก็ได้อยู่ ไปเก็บดอกกระเจียวอยู่อั่น นี่แม่อยู่อั่น ข้างอันนอกบ้านไหมแต่มันออกบ้านไหม ก็เลยได้เต็มกำมืออยู่ งวดนี้ฝันตอนนั้นล่ะ
อืม แม่ฝันว่าได้แล้วแม่ได้เขียนเลขไว้บ่ แต่เก่าคันเขียนเลขไว้นี่ว่าได้นี่เลขเข้าเต็มๆเลยเด้อ
ฝันนั่น แม่ก็ตี 8778นี่ล่ะ
อืม
ตัวแม่ตีจักมันสิออกของว่าออก
แต่ละงวดนี่แม่ฝันน้อยๆจังซี่บ่ค่ะ
อืม
จ้ะบ่ได้ฝันหลายคันมือว่าฝันมันก็สิว่าฝันเลย
งวดวังหันฝันว่าพระมา70องค์
นี่ แม่น
เลขออก
เออ700 องค์
700 องค์
ออกมา700องค์
แม่นเขาเจ้ากำลังสิมาอันอุ้มบาตรมาอัน
700 องค์ ก็เลย อืม
หอธรรมหอดหอธรรมหอดเฮือน องค์เดียว แต่ว่าเขาเจ้าเลี้ยวไปยังหลังรวยๆอยู่ สิมา
อืม
เลขออก07
<laughs> จ้ะ มันออก07
บัดงวดนี้หัวตาฝันว่าได้ดอกกระเจียวเป็นกำ
แม่นวันนี้วันฝันว่าได้ดอกกระเจียว เก็บไปดอกกระเจียวงามๆมันบานขึ้นเนาะ
อืม
ได้เต็มกำมืออยู่
ได้บักหลายหนึงแม่ได้เขียนเลขไว้บ่
แม่นได้หลายอยู่ บ่เขียนไว้แต่ว่าคิดว่า สิซื้ออันนี้ล่ะ
อ๋อ
ดอกกระเจียวติ
<laughs> คิดว่าสิซื้อแม่นดอกกระเจียวคิดว่ามันสิมีเกล็ดก็เลยคิดว่าดอกกระเจียวนี่มัน
แม่ตี 57
สิเป็น8 เกล็ดหรือ6 เกล็ดเป็นสิแม่นบ่อยังหนึ่ง
อืม
จะคิดว่า
แม่ทั้งนั้นตี57แม่วันตี87 67
นั่นไม่ใช่ตีเราถือกี่เด้
บ่ค่ะ
แม่นเพิ่นก็ถือเด้เดี๋ยวนี้เพิ่นถือเด้เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เพิ่นถือ
โอ้ถือเพิ่นก็ถือคือมาคืองวดคือกันติ
เพิ่นตีเลขแม่นบ่ค่ะแม่
แม่นเพิ่นถือเดี๋ยวนี้
อ๋อ
เพิ่นว่าเพิ่นตี57กับ 957 พะนะ
เพิ่นถือ แม่นเศร้าถือเพิ่นถือ <laughs> หวดอยู่เดียวนี่ มาแล้ว
เออคือตรงกัน
อืม
ว่าอัน
เอาสรุปว่าแม่วันจะให้ลูกลงอัน
คิด
โตน้ำเพิ่นน้ำบ่ค่ะหรือจังได
ลงโหลดล้นเพิ่นก็ได้
ของเพิ่นเพิ่นตีให้3โต957
เพิ่นตี 957เนาะ
จ้ะ
เพิ่นว่าดอกกระเจียวกับ7มือกับ5แล้วก็กำเพิ่นว่ากำเป็น 957
<laughs> โอ้นั่นเราได้กรรมคือเพิ่นว่านั่นล่ะแต่ว่าแม่ก็ตีบ่เป็น
แต่ว่าแม่วันให้ตี 87กับ67 บ่ค่ะ
แม่นแม่นตี8 7ก็6 7
แม่วันเป็นคนฝันแม่วันตี87กับ67แต่ว่าคุณแม่เพิ่นบอกว่าเพิ่นถือสุงวดเพิ่นตีให้ก็ได้เพิ่นตี957เป็นเลข3ตัวนะคะ
จ้ะ จ้ะ
แต่ว่าเลข2ตัวเพิ่นตี57
ถือข้างล่างข้างบนนี่นั่น
บ่ค่ะโอ้เดี๋ยวสิไปตามสัมภาษณ์อยู่
แม่นมืองวดว่างหันแล้วก็ถือล่างบนงวดก้อนก็ถือล่างบน
บ้านติดกันนี่บ่ค่ะแม่
แม่นพี่สาว
พี่สาวแล้ว
โอ้พี่สาวแม่วัน
อืม
จ้ะพี่สาว
เพิ่นกับฝันเอาคือแม่นี่บ่ค่ะ
เพิ่นก็ฝันอยู่เพิ่นก็ฝันเอานั่นล่ะ
แต่ว่าเพิ่นตีเลขแม่นมันบ่
แม่นเพิ่นเคยตีเหล็กแม่นเพิ่นก็ตีแม่นอยู่
ปีที่แล้วปี65หนูได้ยินข่าวว่าแม่วันถูกทุกงวด
โอ้ ปีนั้นถือทุกงวดเลยเป็น10 10งวดเลยเรียงกันปีกายนี่
อืม
หมู่บ่ถือ
แต่ละงวดถือหลายบันไดแม่
บ่ถือจะหลายแม่บ่กล้าเล่นหลาย
ได้ยินนาดาว่าแม่ถือทั้งบนทั้งล่าง
ถือเทื่อละ ถือมีงวดหนึ่งถือ เกือบหมื่น7-8 พันทุเทื่อก็ถือเทื่อละ2-3 พัน4,000
จ้า
อย่างหนึ่งก็ถือ1,000ก็มี
ปีที่แล้วถือทั้งปีแล้วปี 66นี่ถือจักงวดแล้ว
แม่นถือวัดปี 66นี่ห้อยก็ถือสองงวดนี่มันสามงวดสามงวด
ถือบ่หลาย
แม่นบ่ทันถือไร
นะคะก็
แต่ว่าปีกายนี่เลี้ยงกันเลยเนาะวัน
อืม
เลี้ยงกัน
แต่ว่างวดนี้ฝันน้อยๆงวดที่ผ่านมานี่ก็ได้อยู่ 7007ได้บ่หลายนะคะ
จ้างวดนี้วันแน่นอน จ้า
งวดนี้ฝันว่าได้ดอกกระเจียวกำเต็มกำเพิ่นตี87กับ67แต่ว่าพี่สาวเพิ่นตีให้เลข3ตัวคือ957เลข2ตัวคือ57นะคะ เพิ่นว่ามือกับหาดอกกระเจียวกับ7เพิ่นตีให้ซ้ำนี่นะคะผู้เพิ่นตีแม่นเพิ่นตีแล้วเพิ่นย่างไปเลยนะคะเพิ่นบ่เว้าหยังหลายนะคะเป็นพี่สาวของแม่วันนะคะ
บ่แม่นสิหาเก้าติผู้เฒ่า
เพิ่นว่าเอามือกำดอกกระเจียวเพิ่นเลยว่ากำกับเก้ามือกับ
จำ
กำกับเก้า
หาดอกกระเจียวกับ7เพิ่นว่า
เต็มมือขาวจานพันโอ้ย
อืม ก็คือของเพิ่นอยู่ดีล่ะเนาะ
คืออยู่เพิ่นตี
คืออยู่ดี อืมก็ตีไปแล้วเนาะก็บ่ฮู้จักว่ามันสิออกตัวใดเนาะก็
ของ
แม่นี่หลี
ตีไป
แม่หวานนี่ตัวเดียว
ว่าจักมันสิออกตัว
แม่
ก็พูด
ไหน
ถ้าใกล้ๆมือแม่
เลยดิ
อืม
ฝันอีกหนูมาตามอีกเด้อค่ะเพื่อแม่ฝันเห็นโตสามโตแดงจึ้งครึ่งจังซี่หนูมาขอทายถ้ำให้
ยังมันสิออกตัวไหน
FC นะเด้อค่ะ เพราะว่าแม่วันเป็นคนมีเส้นถือประจำนะคะ
จ้า
ได้ยินแต่ชื่อบ่เคยเห็นโตเพิ่งเห็นโตเป็นๆนี่ล่ะพี่น้องเพิ่งเห็นบ้านเห็นเรือนเพิ่น
แต่จะเขียนเพิ่นตะโดนอยู่ดิเนาะ
เนาะ
แต่ปีกายเนี่ยว่าโอ้ยอยากเขียนเพิ่นเด้เพิ่นไปได้เลขมาแต่
ลือจะลือแต่ว่าเพิ่นไปเอาอยู่ทั้งผู้เพิ่นแม่เลข
ได้อยู่ผู้โอ้ได้คักอยู่ผู้
ไสเพิ่นก็ถือคักแท้
เพิ่นพยายามมาหาแม่วันหลายเที่ยแล้ว
สามตัวเลยอยู่ผู้ <laughs>
มื้อนี้เลยว่าเดี๋ยวสิพามาอีก
ทั้งผู้ก็ได้สามโตมันบ่แม่
แม่นสามตัวเลยที่อยู่ทั้งผู้
ทั้งผู้นี่เลขอยู่จังไดแม่ทั้งผู้เว้าให้ลูกให้หลานฟังนำแม่
อันทั้งผู้นั่นผู้กับบ่สูงนี่
ค่ะ
มันนั่นมันเป็นหินเนาะเป็นงานหินแต่สิเป็นเขาเจ้ามาจุดเทียนไว้ซะเลยกูมันเป็นเทียนเลยมันเป็นรูปเทียนลงมาเป็นตัวเลขเลยดิ
ค่ะ ค่ะ
ตัวใหญ่ๆเลยเห็นตัวเลยมันออกตัวตรงๆเลย สามตัว
อืมคนทั้งหลายไปละหลาย
งวดนั้นถือผู้ละหลายบาทอยู่
เห็นคือกันเมิดบ่แม่
งวดนั้นเห็นอยู่บัดอันไปเห็นอยู่ต้นไม้ ที่แรกไปเห็นอยู่ต้นไม้30เห็นอยู่เงาให้เนาะ
ค่ะ
บัดนี้ตัวน้อยหน่อยมันออกเลยที่ออกเลขเล่า
อืม
แม่นมองเข้าไป
อืม
ออกเลขเล่าบัดนี้ บัดนี้ตัวใหญ่ๆนั่นมันเลยมาออกเลขเฮ้าธรรมดา หวยใต้ดินนั่นมันอันซุ่ม
ค่ะ อื
ออกสามตัวตรง
ตัว ออกสามตัว
ม ปาด
อดวงว่ามีเพิ่นบอกจนหูสิแตกก็บ่ซื้อเด้อ
แม่น
อื
แม่นอยู่ขึ้นอยู่กับดวงน้ำนี่เนาะ
ม
มาตาปุ่นเฮามาตาปุ่นหลานถึงหมื่นกว่าเนาะ
อ๋อแม่น้ำแม่อยู่น้ำนี่ค่ะไปน้ำกันบ่ค่ะ
แม่ แม่แม่ว่าพันนั่นก็คักอยู่นี่นั่น
อืมมีแต่สายบุญน้ำ
หัวเลข
อ๋อ
<laughs> หัวเลขนี่นั่นถือเลขที่ดีนี่นั่นอะไรเห็นเด็กเห็นเลขไว้
กัน บ่ค่ะ ถือน้ำกันไปน้ำกันนี่บ่แม่
แม่นวลนั่นไปน้ำกันถือน้ำกัน
อืมเราถือมาตลอดปี66ปี65ถือมาปีนะคะ
ปี 66 65ปี65นี่ถือหมดปี
ปี66ถือสี่งวดบ่แม่
เมื่อจะถือสองสามงวดนี่แหละเปิดปีนั่นปี 65นี่
ปีนี้หกปีมันก็หัวแต่ต้นปีเนาะปีนี้เนาะ
อืม
อ้าวสรุปว่าแม่เราให้
ตั้งแต่กี้ถือดีครับ
สรุปตัวเลขนะครับเด้อ
ซ้ำนี้นะคะ
นี่เป็นเลขความฝันของแม่วันเนาะครับเนาะ
แม่นค่ะ
เลขความฝันของแม่วันนะครับแต่ว่าพี่สาวเพิ่นย่างมาเพิ่นได้ยินเพิ่นเลยตีให้ว่า957นะครับแต่แม่วันเพิ่นก็ตีเป็น8767นะครับฝันว่าเก็บดอกกระเจียว นะครับเพิ่นฝันบ่หลายนะครับคันฝันสิเป็นโชคลาภนี่ฝันบ่หลายฝันน้อยๆนะครับ
แต่ว่าแม่หวานตีหาเก้า <laughs> มือก็หาผู้เฒ่าก็เก้า
พี่น้องก็ตีน้ำกันเบิ่งเด้อครับเด้อคันได้ฟังความฝันของแม่วันเพิ่นแล้วนะครับ อาเทีย ลัทธิของแต่ละท่านแต่ละคนบ่คือกันนะครับตีไปน้ำกันเด้อ นี่เป็นแนวทางนะครับให้ไว้เป็นแนวทางเป็นความฝันนะครับเด้อพี่น้องครับ
ย่าสิไปหยัง
ขอบคุณแม่หลายๆเด้อค่ะที่
ย่าสิไปเฮียนพุ่นบ่
จ้า
เอาความฝันมาปันลูกหลาน
บ่อีผู้ไปขอนแก่นนี่
นำกันนะคะงวดนี้ก็ขอให้แม่โชคดีอีกนะคะ ขอบคุณ
จ้า
ป้าหมูไปใส่ก่อน
ค่ะสวัสดี
ที่ทุ่ม
จ้าขอบคุณ
ค่ะ
หาทุ่ม
ครับสวัสดีครับ
หลายๆสวัสดีค่ะ
ไปอบรม
สวัสดีค่ะ